อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับ สีดอมิกกี้นะครับ วันนี้สีดอมิกกี้มาทำอะไร ก็มาฟัง กับเจ้าของ พ่อใหญ่ร้าน ไอ กับ
เจ็บหลัง
ตายีนะครับ
เห็นงานยังเจ็บหลัง
เพราะว่าสีดอมิกกี้เจ็บหลังนะครับ เป็นเพราะอะไร
แล้วหัวเจ็บหลัง
เจ็บหลัง
ยังไป
อ่ะสวัสดีครับผม
ครับเนี่ยนะสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาสอบถามอาการสีดอมิกกี้นะครับ เป็นยังไง บ้างครับ
ก็ไม่ฟังไม่สบาย
เป็นเพราะอะไรครับ
มัน เดินมันขัดขัดข้างหลัง
แค่ขาหลัง
เออ
เดินขัดขัดทางหลัง
เออ
เกี่ยวกับอะไรครับ เป็นยังไงคือ
ก็ตั้งแต่โดนเขาทำมามันก็ยังขัดยังไป
อ๋อแต่ก่อนก็คือโดนช้าง เชือกตัวใหญ่
เออ
โดนทำมา
นี่เฮ็ดอยู่ไส อยู่สวนพุ่นน่ะ
อยู่ดำเนิน
ลมบ่
ลมทั้งยื่นเลยเนาะ
อ๋อ โดนชนล้มทั้งยืน
ง่าติ
เออ
ทางน้ำแท่ง
ง่าน ตอนนั้นง่าอะไรก็มาตรงแม้มันโดนถึกสองเทือเนาะ
ช้างพลาย อ๋อ
เอาตัวแม่ก็เฮ็ด
<laughs> โดน
อยู่บนนั้นน่ะสองเถื่อ
เออ
โอ้
ดำเนิน
วังออกจากเฮาไปน่ะ
ตอนออกจากพญายมันบ่เป็นหยังอันนั้นเป็นโดนแล้วตั้งแต่
หน่อยๆ
ผมมาอยู่น้ำปาง
จะโดนตัว
ตั้งแต่โดนแล้ว
2 ปีตัว
แต่
สองสาม
รู้สึกว่าคำค่าเนอะ
อืม
แบบ
มัน
มีอาการก็คือ
ขีดอักเสบบ่
มีอาการเออ
แบบมันยางเขายางเสียงเปาะเปาะนี่บ่
เออ
หลังที่มันนั่น
เออ
มันช่วงตะโพกมันไหม
เสียง
โอ้ขาหลัง
เออขาหลัง
อ๋อเสียงดังเลยเสียงเปาะเปาะเลยเด้
บ่ได้หลังเนาะบ่ แม่นบ่
เออ
โอ้ต้องฉีด อักเสบ
ฉีดยา
และเดี๋ยว
ฉีดบำรุงข้อไอ้นั่นไอ้บำรุงกระดูกไอ้หยังยา
ยา
แคลเซียม
โพแทสเซียมโพแทสเซียม
แคลเซียมแคลเซียม
คอ
แคลเซียมเอามาให้กิน
ให้กินไอ้โพแทสเซียม
หมอ
แล้วก็ฉีด
ว่าให้หมอมากิน ตอนแรกว่าหมอใช่ไหม
อันนี้รอหมอใช่ไหมครับ
ตอนเย็นนะหมอมา
อ๋อ
โทรไปเมื่อวานมา
มันยึกบ่มันยึกบ่ มันยึกบ่แม่
มันยางดังเปาะเปาะ
โอ้ดังอ่ะนะโพแทสเซียม ขาด
เพราะว่า สร้างเคยถือเพชรนี่ มันสิคำค่าได้ส่วนใหญ่นะ ก็คือแบบเดี๋ยว
หายหายเลย
มันจะเป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็น
หมอ
จะแบบไม่หาย
ตอนหมอนั้นเขามาเขายังบอกอยู่ว่ามัน บ่หายหรอกมัน
เออจะเป็น
เป็นเป็นหายหายเลย
อ่า
ท้ายมันตีน ขาหลัง
ตอนนั้นตอนโดนทำนี่ก็ล้มเลยใช่ไหมครับ
ตอนทำอยู่ช่วงนั้นอยู่ดำเนิน
ล้มเลย
ล้มเลย ล้มทั้งแขกเนี่ย
ตอนนั้น ช่วงเขาโดนทำช่วงเขาอายุกี่ปี
ช่วงนั้นมาเข้าปางใหม่ๆประมาณ
10 ปี
10 ปีแหละ
ประมาณ10 ปีเนาะ
ประมาณ10 ปี
โดนช้างตัวใหญ่ทำ ล้มเลย ช้าง ตัวใหญ่ช้างตกมันด้วยใช่ไหม
ช้างผู้ยังไม่ตกมัน
ใกล้
ช้างมันอายุเยอะแล้วแต่มันเคยตกมันแล้วแต่มัน
อืม
หรือน้องเฮาที่เนาะ
โอ้อ้วนลวกคุณซึกคุณแล้ว
เออ
เอ้
เออมันต้นต้นน่ะนะ
นั่นแหละของอ่ะแจ็คสไปเดอร์ เฮ็ด อันนั้นผมรู้แล้วเนี่ยมัน
พญาลันคิดความคิดเห็นยังไงเป็นเพราะอะไรยังไงครับเป็นแบบนี้
เพราะว่าฉีดยาอาจจะหาย
ฉีดยาอาจจะหาย
ฉีด ไอ้ตรงมันเป็นไขคอตรงนั้นนะไขคอตรงที่มันทำงานมันคกคักคกคัก
อ๋อ
ไขคอ
ถ้าว่าเราฉีดยาตอนนี้ยาจะไปรักษา
ยาไปจะไปบำรุงเพิ่ม จะไปรักษาตัวนั้นมัน ตัวไขคอแบบเหมือนขาดโคลิเซียมนะ
อ๋อ ขาดแคลเซียม
ขาดแคลเซียม
อ๋อ
มันเวลามันเดินมันดังคอกแคกคอกแคกไงมันจะ
ใช่
ไขคอมันอะไรล่ะ
พยาบาลเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหมเคยเคสแบบนี้ไหม
มี
เคยเลี้ยงช้างแบบนี้ใช่ไหม
ช้างสีดอรอตัวใหญ่
เหรอครับ
ข้ามแดน
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ เวลาเดินไปเสียงก็แบบนี้นะ
มันดังก๊อกก๊อก
อ๋อ
ฉีดยาตอนนั้นไม่ได้อยู่สวนเพราะว่าอยู่สุรินทร์เพราะว่าหมออยู่สุรินทร์มาบ่อย
อ๋อ
ให้กินโคลิเซียมไปก็หายโคลิเซียมไม่ฉีดยาด้วยแก้อักเสบ
ยาแคลเซียมอย่างนี้เราไปซื้อได้ที่ไหนอย่างนี้ต้องซื้อตามร้านขายยาใช่ไหม
ไม่
บ่มีหรอก
โรงพยาบาลช้างเลย
โรงพยาบาลช้างของช้างเลยใช่ไหม
ของช้างเลย
แต่นี่บ่มีหรอก
อ๋อแต่อยู่นี่ไม่มีเนาะ
เอายาคนมากินไม่หายหรอก
มีแต่ยาคน
เออ
<laughs> ยาคนกินยามันไม่หายเพราะว่ามันไม่แรงเหมือนยาช้างอ่ะ
อ๋อ อันนี้นี่
หมอเขามาดูเขาจะรู้เลยล่ะ
แม่นวะ
แล้วก็เดินให้หมอดู
อ๋อ
เดินมันจะดังตรงไหนขาข้อมันตรงข้อมันจะดังของข้อมันข้อมันจะอักเสบ
ครับ
ข้อมันจะอักเสบแล้วมันขาดน้ำมันหล่อลื่นตรงข้อมันนะ
ครับ
ฉีดยาไปมันจะหาย
ฉีดยา
ฉีดยากินยาก็ หายแต่ว่ามันจะ
แล้วเราต้องอาบน้ำร้อนไหมต้มยาอาบ
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้เนาะ
ใช้ยานวด
ยานวด
ใช้ยานวดเอา
อ๋อ
ยาเส้นลุก ทาตรงที่มันดัง
ครับ
มันจะแก้ปวดแก้อักเสบข้างใน
อ่า
แก้อักเสบ
แล้ว
แล้วมันชนด้านไหน
ต้น ปูต้นขางเลย
ชนด้านนี้และด้านซ้ายและด้านขวา
ชน
ด้านขวา
ขวาขวาหรือฝั่งนี้
ฝั่งนู้น อ่า
ต้นปูส้นด้านขวา
ตรงที่มันพักขาหน่ะหมอมันพักขาหน่ะ
ต้นแม่ส้นข้างหลัง
ข้างหลังมันเป็นอะไรเหรอ
อืม
มันจะเป็น
แล้วผมนั่ง
ไอ้ช่วงขามันนี่แหละ
อืม
ขาหลัง
นี่ผม
ขาพักไหนมันนะ
จากมัน
ขาขวาได้นะ
ดังสูงเลย
ฮะ
มันดังสองครั้ง
ผม ผมเห็นอาการของเขาซึมมา
ถ้ามันไม่พัก มันต้องเจ็บเลยนะมันต้องถ้ามันไม่เจ็บมันไม่พักขา
อ่า อ๋อถ้าว่าไม่เจ็บไม่พักขาใช่ไหมครับ
ช้างมันปกติมันไม่ให้พักขาง่ายๆนะ
อ่า
ถ้ามันพักอย่างนี้แสดงว่ามันเจ็บ
อ๋อ
พักขา ปกติช้าง ไม่ได้ทำงานไม่ได้เดินไปไหนมันเดินมันยืนอย่างนี้มันเจ็บแล้วมันพักขา
ครับ
มันจะพักขาของมัน ถ้ามันจะยั้งสองขาแล้วมันจะเจ็บ
อ๋อ นี่ครับความรู้ของพญายล้านนะครับ
แต่เดินเดินอย่างนี้ ทีนี้มันยืนอย่างนี้เนี่ยมันพักขามัน
เหมือนเขาเจ็บ
เขาเจ็บ
อ๋อ
ถ้าเขาไม่เจ็บเขาไม่พักขาหรอก
แต่เขาซึมมาหลายวันแล้วเนาะ ปกติ
คือมันก็ปวด
เพราะว่าปกติช้างเชือกนี้เขาจะล่าเริงเขาจะเล่นทุกวันตอนเช้า
ช้างรุ่นนี้ช้างหนุ่มอย่างนี้มันร่าเริง
อ่า ใช่แต่อันนี้เขาซึมมา
เผลอๆมันจะกินอาหารเก่งแล้วมันจะตกมันด้วยนะ
อ่า
มันจะเริ่มตกมันเพราะว่าช้างหนุ่มเต็มที่
ครับ อ๋อ
นี่มันถ้ามันไม่ปวดนะดูมันยืนนะ ไอ้หูมันบับบับบับปุ๊บบับปุ๊บบับไม่มีเลยนะ มันปวดด้วยนะ
<laughs> ไม่มี ปวดเลยเนาะ ตอนนี้หมอเขามาตอนเย็นใช่ไหมครับ
หมอมาตอนเย็น
อ๋อ
เห็นหมอเขาบอกนะเดี๋ยวเขาโทรมาตอนเย็น
หมอมาตอนเย็นอันนี้ก็คือเรามาผูกเพื่อรอหมอมายังไม่ให้เขาเดินใช่ไหมครับ
ยัง
อ๋อ
ต้องสังเกตมันว่ามันเหงาจับสามมือ
ประมาณเก็บมือสามมือแล้วเนาะ
นั่นแหละมันปวดเลย
มันเริ่มปวดอันนี้มันพักขาเลยนะ
พักขาในช้างปวดขา
พักขาคือว่าช้างปวดขาพญายล้านว่า นี่ ดูกิน
ดูมันยืนไม่ค่อยตรงเลย
อ่า
ทางนี้มันจะลงเต็มที่ข้างนี้มันจะย่อๆไว้นะ
อ่า จะเหยียบไม่เต็มที่
อย่าไม่เต็มที่ดูมันยั่งอย่างนี้เลย
ครับ สีดอมิกกี้ครับขอให้หายไวๆอย่าเป็นอะไรมาก อายุมันขวัญยืนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกฉีดยาก็หาย
เสียใจก็หาย
เปลืองเงินหน่อยประมาณ 2,000 3,000
นี่นะ หมออยู่นี่ก็ต้องเสียเงินเนาะ
เงินเสีย
เออเสียอย่างเดียว
แพงด้วยนะอยู่นี่
ครับ
ใช่
ถ้าอยู่สุรินทร์เราไม่ได้เสียสักบาท
ครับ
ขึ้นมา
อยู่สุรินทร์เราคุณหมอมาดูนี่
อ่า
กินฟรีเลยแหละไอ้ยาฟรีเลย
แล้ว ทางเจ้าของช้างมีเงินไหม
เงินมันไม่ค่อยไม่มีแล้วมันไม่ได้ทำงานปีหนึ่งแล้วเนาะ
เออถามเรื่อง เงินเนี่ยยากหน่อย
ตามหาเงินมันยากเนาะ
แล้ว
ไม่มีก็ต้องหากู้ยืมเขาอยู่แล้ว
เอาเผื่อมี FC ท่านใดอยาก มาช่วยบอกเขาหน่อย บอกว่าใคร อยากช่วย
ฉีดยานะ
ไอ้
เออ
ค่าหมอค่ายาของสีดอมิกกี้
เออ ก็ FC ของ
วิถีคนเลี้ยงช้าง
วิธีคนเลี้ยงช้างของโดโด
ครับ
FC คนไหนอยากช่วยขายยาของบิกกี้ก็มานะครับ
ไอ
ฝาก
เบอร์โทรคุณเลยมีจำเบอร์ได้บ่
โอ้จำไม่ได้แล้ว
อ้าว
เบอร์ใหม่
หรือว่าติดต่อมาเลยก็ได้ครับโทรมาหาผมเดี๋ยวผมให้คุยกับ
ก็
เจ้าของเขา ตายีนะครับเพราะว่า หนึ่ง เวลาเราหมอเราต้องใช้เงินนะเราต้องใช้
หมออยู่นี่ต้องใช้เงินถ้าเราไปสุรินทร์ก็ไม่ต้องใช้เงิน
ครับผม ครับแต่ว่าเราโทรเข้ามาเราจะ มาฉีดยา ให้เขาแก้ปวด ยาแก้อักเสบ ให้เขาก่อนเนาะ เผื่อเขาดีขึ้นให้หมอมาดู นะครับ ก็ท่านใด อยากช่วยเหลือ สีดอมิกกี้ ค่ายา
ขายยา
ก็ โทรมาได้นะครับผมโทรมา ติดต่อมาได้นะครับทาง ไอช่องผมหรือว่าเบอร์โทร 0928054230 นะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับผมก็อยากช่วย ช้างสีดอ
เออ
มิกกี้นะครับ เขา โดนช้างทำร้ายมาตั้งแต่เด็กนะครับโดนช้างด้วยกันทำร้ายมาตั้งแต่เด็กก็เลยเขาก็ต้อง ปวดนะครับเนี่ยดูเขาแบบ ร่างกายเขาไม่แข็งแรงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับผม